ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ คุยกับปรมาจารย์นั่นนกแล้วนะครับก็อดใจไม่ได้ครับผมนะที่จะตามพ่อก้องนะครับไป ดูนกนะครับที่ท่านใส่ทิ้งไว้ครับพี่น้องครับนะแต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะครับจริงๆแล้ว ถ้าใส่นกต้องมีคนเฝ้านะครับต้องมีคนเฝ้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือทีมงานก็ได้แต่อันนี้ก็ ผมก็ถามอยู่เรื่อยๆว่าก็รีบก่อนนะครับรีบไปดูนกดีกว่านะครับก็เลยได้ ติดรถนะครับติดรถนะครับวันนี้นั่งเปลี่ยนบรรยากาศนะครับนั่ง สามล้อนะครับผม ไปที่ป่านกครับพี่น้องครับ เป็นยังไงจะหมานหรือเปล่านะครับตอนที่ท่านเข้ามาท่านบอกว่า มันเข้ากันแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ จะเจอแบบหางบานในพะเนียดหรือเปล่านะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเอาเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันนะครับอยู่ที่ป่าครับพี่น้องครับ
กกบก
ครับตอนนี้ก็มาถึงบริเวณนะครับ ในเราพ่อกล้องได้อยู่ในตัวเมื่อวานนี่พ่อ
นะครับกกบก
โอ้เนี่ยต้นเนี้ย
ครับ
โอ้ต้นบกเนี่ยนะครับต้นกระบกนะครับ นะ มันคือพูดง่ายๆว่าจะมีปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่ พ่อกล้องได้เรียนรู้นะครับก็คือเป็นเซียนรุ่นเก่าเลยแหละพี่น้องครับท่านบอกว่ายังไงนะห้ามเอาอะไรนะพ่อ
ห้ามเอาพอกเงี้ยแต่ในพะเนียด
ห้ามเอาไอ้กระปุกอาหารกระปุกน้ำใส่ในพะเนียด
ครับ
มันเป็นยังไงพ่อถึงห้ามเพราะว่าอะไร
สูตรเพิ่นจะวางท่าน
ว่าเล่นไม่เต็มที่เลยยังไงพ่อ
ครับมันก็สิบ่เต็มที่เจ้าเพิ่นว่า
โอ้ครับเห็นพ่อกล้องใส่ไปยังไงนะ
เพิ่นบอกก็ออกเลยเหรอเอาออกก็ออกก็ได้
ให้ออกเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยอย่าหาเทียดเรียกว่าท่าน เอาลงมากินดินดีกว่าว่าท่านมันจังคือนกมาต่อตัวว่าท่าน
ครับนี่แหละครับเซียนรุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้จริงๆ
ถ้าเอาลงมากินปุ๊บเราเอาขึ้นไปมันสิเป็นนิสัยของมันเพิ่นว่า
ครับโอ้ให้ลงกินข้างล่างเลย
ครับกินน้ำ
น้ำอะไรก็เอามาให้ข้างล่าง
ครับกินแล้วจะเอาขึ้นต่อเพิ่นว่าให้เฮ็ดตั้งแต่แอบนกว่าท่าน
ครับครับ นี่นะครับนี่ต้นที่พ่อกล้องใส่เนาะตรงนี้เนาะ
นี่
ครับเป็นต้นกฐินนรงค์หรือเปล่าครับ
ใส่ต่ำๆดอกมีต้นงาใส่
ฝึกใส่เศร้า นานหรือยังพ่อนี่เล่นเศร้านานหรือยัง
โอ้ยหัวแต่เหรียญนี่แหละแต่กี้ก็ไม่ได้ขึ้น
<laughs> ต่อได้กี่ตัวแล้วตั้งแต่ใส่เศร้ามาพ่อ
นึกว่าได้3ตัวได้ตัวเดียวเนาะนั่นพะเนียดลั่นข้างง่าไม้
โอ้ <laughs> ใส่ยังไม่คล่องนะครับ
เบิ่งบ่ดี
ก็ธรรมดาครับเดี๋ยวก็ชินแต่ว่านกเข้าถ้าเกิดมันไม่ติดกิ่งไม้นี่น่าจะได้3แล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับ นะครับผมก็ บรรยากาศนะครับฝนตกนะครับก็ถือว่าโอเคครับ ฝนตกนะ ไม่รู้ว่าใส่ยังไงนะครับ ตัววานเนี่ยครับได้อยู่ต้นกระบอกนี้นะครับท่านได้ ครับ เป็นไงนะพ่อ
โอ้แต่มีนกแซวหรอบ่มีดอกแล้ว แต่นกแซวเฝ้าบ่มีดอกแล้วเขา
ดิ้นไหมล่ะพ่อดิ้นไหม
โอ้ยคือว่า
ฮะ
ย่านบ่คือแหละ
<laughs>
ถ้าขึ้นใส่แล้ว
โอ้หมายถึงว่าปีนนะเนาะ
ครับ
ครับก็ถนัดปีนก็ จะมั่นใจนะครับในการปีนผมก็แต่ก่อนก็มั่นใจครับถ้าได้ขึ้นนะ เพราะว่ามันได้แต่งกิ่งนะครับ แต่ว่าไม่ปีนแล้วครับตอนนี้เหนื่อยครับไม่ไหว นะเดี๋ยวสักหน่อยพ่อกล้องก็ติดแล้วครับนี่ ไม่อยากปีนแล้วนะครับ
<laughs> ทั้งว่าให้
ตอนนี้ก็ถือว่ายังท่านยังเป็นสายปีนอยู่นะครับถือว่าเพิ่งหัดนะเพิ่งได้นกประมาณ 2-3 ตัวเองนะครับในการเล่นไม้เศร้า
โอ้ยไม่นานล่ะ
ฮะ
บินออกติ
อะไรพ่อ
คือบินออกเครื่องหัวพะเนียดเบือบๆนึง
บินออกเลยครับ บินออกเอาไม่เห็นบินออกจากต้น
โอ้ยพุ่นไปแล้ว พุ่น
โอ้ยอันนี้นกเขาไฟ
เตี้ย
ครับ นกเขาใหญ่มีไหม
ซ้ำหนีหนีหมดแล้วว่าเหยียบดอก
ฮะ อู้ถือว่าต้นใหญ่อยู่นะครับนี่ ต้นใหญ่มันต้องใส่
โอ้ย
ฮะ
ฮอดนี่เกเรยังว่าเหยียบ
เหยียบไหมพ่อ
บ่
โอ้ เอา ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> มัน ฮะนกอะไรดิ้นนกต่อหรือพ่อ
ตัวเฮ้ย
โอ้ ครับ นึกว่านกติดพะเนียดดิ้นนะครับได้เอาผ้าแพรมาไหมล่ะพ่อ
มา
นะครับ ต้นมันใหญ่ครับพี่น้องครับ ตัวไม่คึกจริงก็ไม่ได้นะครับนกนะ ลงยากนิดนึง นะครับ
มือขึ้นใส่แล้วล่ะ
ฮะ
มือเอานกต่อมาแล้วมือ
โอ้พรุ่งนี้จะมาแก้มือโดยการปีนหรือว่า
ขึ้นเลยเอามือ
<laughs> จะปีนนะครับ มันไม่ บ้านเราเรียกว่าไม่คักใจนะครับผม มันต้องเอาแบบนั่นนะครับ เพราะว่านี่แหละมันติดครับ มันชินแล้วนะครับ
เสียงดีที่นกตัวนี้ไหม
ฮะ
นั่นฮังมันอยู่หั่น
เอามีรังเหรอว่านกรังเหรอ
ฮังมันอยู่ต้นนั่น
เอ้ามันจะนั่นได้ยังไงนะครับ
บ่คนละตัว ตัวมาเขาที่ว่ามันนกฮัง
เอา
ตัวมาเขามันมาแตะพุ่น พุ่นฟังพุ่น
โอ้ตัวที่คืออยู่ถิ่นนี้ใช่ไหมพ่อ
มันสิมาหากินแล้วนี่นะนกซุ่มนี่
ครับ
นกไปพี่หลอก
ฮะ
นกวัด
<laughs> นกป่าช้าเหรอ <laughs> โอ้นะครับ เป็นพะเนียดตบนะครับ แบบเดิมนะครับ นี่ครับผมก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ครับ เพราะว่านกบางทีมันตกใจมันไม่ใช่เจ้าของนะครับ นั่นแหละเป็นพรางด้วยใบมะขามนะครับ โอ้ผมเห็นยาดีเยอะเลยครับ ตรงนี้
เก็บไปถุงนึงแล้วมื้อเช้า
พ่อเก็บไปแล้วเหรอพ่อ เนี่ยครับ เปลือกหอยเปลือกปูครับ ทีเด็ดนะครับ
ปูตายพาย
นี่แหละครับ ปูตายพายที่ผมเคยทำคลิป นี่แหละหลายตัวอยู่นะครับ นี่ผมเห็นหลายอยู่นะ
ผ่านมาเต็มเดือนนี่แหละ
นะครับ เยอะอยู่ครับ นี่โอ้โหนี่ ปูตายพายนะครับของดีครับของดีอาหารเสริมนะครับ ตรงนี้นะ
มันมีถุงยางเนาะ
ฮะ
ถุงยางเก็บใส่เอา
มีไหมล่ะพ่อ ของผมก็พอมีอยู่ให้นกกินอยู่ครับ ขาดไม่ได้หรอกครับนี่
เอาน้ำผมไปก็ได้ผมเก็บไปไว้พุ่น
เดี๋ยวจะเอาไป
เดี๋ยวผมเก็บเอาก็ได้ไม่ก็ได้
ขึ้นรถนะครับ เอาไปขึ้นรถให้พ่อนะครับ ตรงนี้คือพ่อก็ให้กินอยู่เลยเนาะ
ครับ
นั่นแหละครับ ผมมันถือว่ามันขาดไม่ได้นะครับสำหรับ
เปียกหอยแล้วขาดไม่ได้หรอก
ครับ ขาดไม่ได้ ไม่มีหอยก็นี่แหละครับ นี่แหละง่ายเลยครับ ไม่ต้องนั่นเลยง่ายๆครับอู้เยอะอยู่นะครับนี่นกต่อตัวนี้ได้กี่ตัวแล้วพ่อ
ได้สองแล้ว
เป็นนกฝึกเนาะ
ครับ
ครับนี่พอมันลงมาข้างล่างแล้วค่อยเข้ามาครับพี่น้องครับนะบางทีมันเห็นหน้าเจ้าของมันแล้วอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ได้สองแล้วนะครับ ตัวนี้นกฝึกเสียงอะไรพ่อนกตัวนี้
เสียงกลาง
อ๋อ
กลางลงนะครับ
ครับ
มีอ่างสองสามบางเทื่อก็สามบางเทื่อ
โอ้แสดงว่าครูอ่างตัวนี้
ครับ
ครับนี่พะเนียดก็จะเป็นพะเนียดแบบตบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าจะโน้มไปสักหน่อยนะพ่อเนาะ
ของลูกพี่เราเฮ็ดซ้ำนี่แนวตบมันถือตัวใด
ครับ
เป็นข้อบิดเบิดสงสัยสิอันนี้ถากหัว
ยังไงพ่อ
เพิ่นเฮ็ดแคบเด้ตัวตบมันนี่
โอ้ แล้วมันตีนกเหรอครับหรือ
คนว่านกข้อบิดผมบ่เชื่อดอกมันต้องถืออันนี้ถากมัน เพราะว่าสังเกตเบิ่งได้2-3มื้อมาเอียงยุ่งที่แม่นกเพิ่นแม่
ครับ
เพิ่นเฮ็ดแคบ
อาจจะโดนพะเนียดตี
ครับเนี่ยมันตีที่ถาดจังซี่ตัวเนาะ
อาจจะเสียเส้นอย่างเงี้ยเนาะโดนเส้นใช่ไหมพ่อ
ที่แรกเห็นว่างามๆเพราะว่าสิมาหมางมาเห็นนกเพิ่นได้ตัวใดท่านโดนบิดแม่โอ้บ่เห็นหมางดอกว่าเอากวางๆจังซี่เลยว่าเพราะว่านกผมบ่เป็นเด้
ครับ
เพราะว่าผมถือไม่ได้อันกวางๆจังซี่เบิด
ครับนี่หน้ามันกว้างครับนี่แหละ
หน้าแคบมันสิถากนะสิถากมองหันถากมองนี่มันเลยเสียเสียนว่าเพิ่น
ครับ
ว่ามันปีนมันสองตัวแล้วบ่
ครับอันนี้ก็เป็นหัวนะครับ หัวเศร้านะครับ ที่ท่านนั่นอันนี้ดัดแปลงเองนะพ่อเนาะเป็นแบบเสียบแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับเฮ็ดเอง
ครับทำเองทุกอย่างครับเป็นแบบใช้นั่นนะครับ เสียบเข้าไปนะครับนี่นะครับ โอ้โอเคครับผมนะมันก็มีได้มีไม่ได้อย่างนี้แหละครับต่อนกอ่ะเป็นธรรมดานะครับได้ไปก็เอาไปเปลืองข้าวอีก <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นต่อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้แหละนะโอ้ก็ถือว่าครบรถครับวันนี้นะครับ ทั้งได้มาดูนกนะของพ่อก้อง แล้วก็พ่อก้องพาไปหาปรมาจารย์ด้านนกเขาหนึ่งท่าน แล้วก็มาดูนกที่ท่านขึ้นไว้โอ้เสียดายนะพ่อน่าจะติดพระเนียดให้ดูให้ชมสักนิดนึงนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคครับ วันนี้ครบรถนะครับ เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับ